เป็นตะไลไม้ไผ่จับจูดครับพี่น้อง ความยาวหนึ่งศอก
ไม่ต้องเข้าไป
ความยาวหนึ่งศอกครับพี่น้องครับ เป็นทีมงาน
มาด้วยครับดูแลนะครับดูแลผมไม่สามารถดูแลให้กับทุกคนได้
ทีมงานทีมงาน บั้งไฟเผลือนี่นะ
ซื้อมาเสลอครับ
โอ้ยโน่เนียมเอาโน่เนียมกับโน่เนียม
โน่เนียมบอก
กุฏิน้อยลอยฟ้าครับตะไลไม้จับจูด
กุฏิน้อย
ช่างนุ่นกับช่างต้อมครับพี่น้องเอา
ตะไลไม้กุฏิน้อยเลยครับ
กุฏิน้อยครับกุฏิน้อยเอาสั้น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 โยนโยนโยน ไป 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 ไปไปไป โอ้